ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกัน ผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เปิดตัวอย่างสวยงามกับเกมแนว Open World Tower of Fantasia เกมแนวไซไฟเปิดโลกกว้างที่มีทั้งเคลียร์มอน ลงดัน ล้มบอส รวมไปถึงแก้ puzzle ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกจากตำรากอริล่า ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกม Tower of Fantasia กันครับ ไม่รอช้าเราไปดูกันเลยครับ Tower of Fantasia เกมแนว Open World ที่มีความคล้ายแต่มันก็เป็นความแตกต่าง ถ้าเกิดเราเอาคำว่าแฟนตาเซียออกไปและใส่คำว่าไซไฟเข้ามา มันอาจจะอธิบายภาพรวมของเกมนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็เป็นได้ครับ Tower of Fantasia เป็นเกมที่มีคอนเซ็ปต์แนวคิดหรืออะไรก็ได้ที่มีความหมายใกล้เคียงกับ 2 คำที่ได้กล่าวมาแล้ว กับเกมที่ทางช่องของเราได้นำเสนอเป็นเกมหลักอยู่ณตอนนี้ แค่เปลี่ยนจากพลังเวทมนต์สู่โลกแห่งอนาคต เทคโนโลยีและการกลายพันธุ์ Tower of Fantasia เป็นเกมที่เราไม่ได้เล่นอยู่ในโลกของเราแค่คนเดียว
Wow.
แต่ในโลกของเครื่องจักรคราบน้ำมันและการกลายพันธุ์นี้ เรายังสามารถเห็นผู้เล่นคนอื่นเดินสวนกับเราได้ครับ ยังไม่หมดครับ นอกจากความอิสระที่เราได้จากการเล่นเกมแนว Open World แล้ว ในโลกไซไฟนี้ยังให้อิสระกับเราเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น quest รอง quest เสริม เนื้อเรื่องเสริม เนื้อเรื่องหลักมันมักจะมีปุ่มปุ่มนี้โผล่ขึ้นมาครับ และไอ้ปุ่มที่ว่ามานี้มันมีความหมายที่ตรงตัวของมันเลยครับ แต่ในกรณีที่เรากดปุ่มนี้ในเนื้อเรื่องที่มีความสำคัญ มันจะมีข้อความเตือนขึ้นมาครับ เป็นอีกหนึ่งความประทับใจสำหรับใครหลายคนที่เล่นเกมนี้แล้วไม่อยากจะเสพเนื้อเรื่องครับ ความประทับใจมันยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับตัวละครเริ่มต้นของเราเราไม่ได้เลือกแค่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิง แต่เรายังสามารถเลือกได้แม้กระทั่งรูปร่างหน้าตา สีตา ทรงผม สีผิว พูดง่ายๆก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครของเราให้ตรงกับความชอบของเราได้ครับ แต่สำหรับใครที่สุ่มกาชามาแล้วได้ตัวละคร SR หรือ SSR สามารถใช้ระบบ Simulacra เปลี่ยนรูปร่างเป็นตัวละครตัวนั้นได้เลยครับ และอีกหนึ่งความสนุกที่ผมจะไม่พูดมันก็ไม่ได้บอสของเกม Tower of Fantasia เราไม่สามารถตีคนเดียวได้ครับ การจะล้มบอสในเกมเกมนี้มันจำเป็นต้องมีทีม และยิ่งมีหลาย ๆ ทีมช่วยกันความยากลำบากมันก็จะน้อยลง โดยที่ในแต่ละทีมก็จะมีตำแหน่งสำคัญก็คือตัว tank ตัว damage หลักและก็ตัว heal และด้วยเหตุนี้เกม Tower of Fantasia จึงเป็นเกมที่ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้ครับ มันจึงกลายเป็นความสนุกแปลกๆสำหรับใครที่อยู่ในโลกของเวทมนต์ที่ใช้เพียงแค่ ulti ครั้งเดียวบอสมันก็ตายครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะประทับใจและจะไม่พูดมันก็ไม่ได้สำหรับใครที่มาจากเกมที่ทางช่องของเรานำเสนอเป็นหลัก ถึงจะมีการแสดงสัญลักษณ์ของ buff แต่มันไม่ละเอียดเท่ากับเกมเกมนี้ครับสำหรับความประทับใจหัวข้อต่อไปก็คือระบบกาชาของเกมเกมนี้ครับในระหว่างทางการสุ่มกาชาตั้งแต่ roll ที่ 1 ถึง roll ที่ 79 แม้ว่าเราจะได้ตัวละคร SSR มากถึง 11 ตัว แต่เมื่อเราสุ่มตู้กาชาครั้งที่ 80 เมื่อไหร่ รับประกันเลยว่าคุณจะได้ตัวละคร SSR ตัวที่ 12 มาแน่นอนเลยครับ อีกอย่างนะครับ ในกรณีที่เราสุ่มในตู้ limited ทุกการสุ่มที่ได้ SSR มา จะมีโอกาส 50%ที่จะเป็นตัวหน้าตู้ ในกรณีที่เราสุ่มไม่ได้ตัวหน้าตู้ เราไม่ต้องหมดหวังนะครับ ทุกการสุ่มในตู้ limited 1ครั้งมันจะให้เหรียญเหรียญนี้มาครับ และเมื่อเราสะสมเหรียญเหรียญนี้จนได้ 120 เหรียญแล้ว เราสามารถเอาเหรียญเหรียญนี้ไปซื้ออาวุธที่ได้ของแถมเป็นตัวละครหน้าตู้ ตามที่เราต้องการของตู้ limited นั้นๆเลยครับ พูดได้แบบง่ายๆเลยว่าแค่สุ่มไม่ได้ 120 ครั้งคุณก็ได้ตัวละครหน้าตู้ไปเลยครับ ความประทับใจสุดท้ายก่อนจากลาสำหรับใครที่เล่นเกม Tower of Fantasy บนอุปกรณ์พกพา แล้วเผอิญไปพบว่าตำแหน่งนิ้วของเรามันไม่เข้ากับปุ่มกดโจมตี กด skill หรือกดเปลี่ยนอาวุธ เราสามารถเข้าไปที่การตั้งค่า มองลงมาแล้วพุ่งตรงไปที่หัวข้ออื่นๆ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ มาอยู่ที่หัวข้อตั้งค่าเพจแล้วก็กดปุ่มตรงที่ตั้งค่าเอง เราจะสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งการโจมตี การ dash การกระโดด การสับเปลี่ยนอาวุธได้ตามที่เราถนัดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Tower of Fantasy ณวันเวลาที่ผมทำคลิปนี้ทางเกมเปิดมายังไม่ถึง 1 เดือนเลยนะครับ ภายในเกมมันอาจจะมีบั๊กขนาดเล็กขนาดกลางรวมไปถึงขนาดใหญ่ ที่ทางผู้เล่นอย่างเราเราอาจจะพบเจอก็เป็นได้ แต่ถึงยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆก่อนนะครับ ทางช่องของเราอยากจะให้โฟกัสไปที่ความสนุกของเกม รวมไปถึงข้อดีของเกม มากกว่าไปหัวร้อนกับบั๊กหรือข้อเสียแบบบ้าบอคอแตกที่เผชิญอยู่ณปัจจุบัน หรืออนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์อะไร หรือจะติชมยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกยอดวิว ทุกการกด Subscribe ให้กับช่องตำรากอริล่าของเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
No filter, I got no filter, no filter, I got.